ข้อนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าสลับที่เป็นการคำนวณที่มันแตกต่างจากกระแสไฟฟ้าตรงนะครับอ่ะก็อยากให้น้อง อ่ะตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่าอ่าข้อเนี้ย ก็จะเป็นข้อที่ไม่ยากไม่ไม่ง่ายไม่ยากนะครับอ่าก็จะได้เป็นแนวคิดในการคำนวณของกระแสไฟฟ้าสลับด้วยนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับอ่าในวงจรนะครับกระแสไฟฟ้าสลับความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ดังรูป ถ้าโวลต์มิเตอร์นะครับอ่านค่าได้ สองร้อย โวลต์แอมมิเตอร์ จะอ่านค่าได้กี่ แอมแปร์นะครับ ก็คือโจทย์นะมันถามกระแสไฟฟ้าเนาะซึ่งกระแสไฟฟ้าในที่นี้ครับแอมมิเตอร์เนี่ยมันต่อเข้ากับ สายที่มันเชื่อมระหว่าง C คือตัวเก็บประจุ แล้วก็ R คือความต้านทานนะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยมันจะถามกระแสไฟฟ้ารวมนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยเราก็ใช้กฎของโอห์มปกติเลย กฎของโอห์ม ซึ่งกฎของโอห์มว่าไงครับ ก็ กฎของโอห์มนะครับ ก็ V เท่ากับ I R นะครับ แต่ R ในที่นี้ครับ ในเรื่องกระแสตรงเนี่ยก็จะมีความต้านทานแค่ตัวเดียวใช่ป่ะ แต่ถ้ากระแสไฟฟ้าสลับเนี่ยครับ มันจะมีความต้านทานที่เกิดจาก ตัวเก็บประจุหรือ ตัวเหนี่ยวนำนะครับก็จะมีสองหลายตัวเลยครับ มี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ แอล แล้วก็ R ทันไหมฮะซึ่ง เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เอ็กซ์ ซี คือความต้านทานเชิงความจุ เอ็กซ์ แอล คือค่าความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำ R คือความต้านทานนะครับ จากนั้นเนี่ย เวลาเราทำโจทย์ครับ มันก็จะเห็นว่าบางทีครับ มันก็ต้องมีเอา C เอา R R L มาต่ออนุกรมกันเนาะ ซึ่งไอ้ข้อนี้ครับ มันเอา C กับ L R ตัวเก็บประจุกับความต้านทานเนี่ยมาต่ออนุกรมกัน เพราะฉะนั้นครับ มันก็มีสูตรในการหาความต้านทานรวมนะฮะ ซึ่ง นะครับ ความต้านทานเชิงรวมในที่นี้คือ Z นะครับ อ่ะ อันนี้ครับเขาเรียกว่าความต้านทานเชิงรวม นะครับ ซึ่งความต้านทานเชิงรวมนะครับ สูตรมันคืออะไรครับ R บวก เอ็กซ์ แอล บวก เอ็กซ์ ซี ถูกไหม ไม่ใช่นะครับ คนมักจะผิดนะครับ เวลาเราหาความต้านทานรวมนะฮะ ในกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ ไม่ใช่เอาความต้านทานของแต่ละตัวนะมาบวกกันนะครับ มันจะมีสูตรของมันครับ คือ R กำลังสองบวก เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี square ถอดรูทนะครับ คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ดอกจันไว้ครับ นะฮะ คนมักจะผิดนะครับ ลำดับต่อมาครับ คือโจทย์เนี่ยต้องการหากระแสไฟฟ้ารวมเนาะนะครับ อ่า ก็ใช้กฎของโอห์มเบื้องต้นเนี่ย ก็คือเรารู้ V แล้ว V ในที่นี้ครับ ก็คือโจทย์มันให้มาคือ สองร้อย โวลต์นะครับ ซึ่ง สองร้อย โวลต์ในที่เนี่ยครับ อ่ะ คือโวลต์มิเตอร์อ่านได้ อันเนี้ยครับ คือค่า ยังผล คือค่ายังผลนะครับ คือโจทย์มันให้มาครับ คือ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ คือ สองร้อย โวลต์ นะครับ จากนั้นโจทย์มันถามแอมมิเตอร์อ่านค่าได้คือแน่นอนคือกระแสไฟฟ้าเนาะ โดยกระแสไฟฟ้านะครับ ที่อ่านได้จากเครื่องวัดหรือแอมมิเตอร์ในที่คือ ไอ อาร์ เอส ซึ่งโจทย์มันถาม นะครับ จากนั้น Z ก็เรารู้สูตรที่จะใช้เนาะอ่ะก็เราไปหา Z มานะครับ โดยเบื้องต้นเราจะหา Z มาก่อนนะครับ ก็เข้าสูตร Z เท่ากับ R square บวกกับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี square นะครับ อ่ะ R คือโจทย์มันให้มา สามสิบ เนาะกำลังสองบวก เอ็กซ์ แอล ไม่มีเป็นศูนย์ เอ็กซ์ ซี คือ สี่สิบกำลังสองนะครับ ก็ได้เป็น ห้าสิบ โอห์ม อ่ะก็เหมือนพีทาโกรัสนะครับ อ่ะเราได้ความต้านทานเชิงรวมมาแล้วคือ Z นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปหา ไอ อาร์ เอ็ม เอส มาเนาะนะครับ โดย ไอ อาร์ เอ็ม เอส ในที่นี้ครับ อ่ะก็หา ไอ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ก็สูตรคือ วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส คูณกับ Z อ่ะ คือ Z แล้วนะครับ V คือ สองร้อย นะครับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส คูณกับ Z คือ ห้าสิบ I ในที่นี้ครับ ก็คือ สี่ แอมแปร์นั่นเอง ก็คือ ช้อยข้อ D นะครับ ทันไหมฮะ อ่ะ นะครับ ข้อนี้ก็สิ่งที่ระวังมีเยอะมากนะครับ อันดับแรกเลย ความต้านทานรวมไม่ใช่เอาความต้านทานมาบวกกันเหมือนกระแสตรงนะครับ ลำดับต่อมาที่เราต้องรู้ก็คือโวลต์มิเตอร์ที่อ่านค่าได้ อ่านค่าความแตกต่างได้คือ วี อาร์ เอ็ม เอส แอมมิเตอร์ที่อ่านค่าได้คือกระแสไฟฟ้า ไอ อาร์ เอ็ม เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ